เรือทูหม่อมพร้อมแล้ว ออกเดินทางได้เลย สวัสดีทุกๆคนสำหรับ vlog นี้ทูหม่อมขอรวมตัวเรือทุกลำและแฟนคลับจากทุกด้อมเลย ใครอยู่ด้อมไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุย แล้วก็บอกกันด้วยได้เลยนะ แน่นอนเลยว่า vlog นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของซีรีส์วายพูดถึงซีรีส์ที่หม่อมชอบ แล้วก็เราลองมาวิเคราะห์กันดูซิว่าทำไมทุกวันนี้ซีรีส์วายจึงเป็นที่นิยมมาก จนเกือบจะเรียกได้ว่าซีรีส์วายเป็นอุตสาหกรรมส่งออกของประเทศเราไปแล้ว อย่ารอช้าเลยดีกว่าเราไปดูซีรีส์เอ้ย เราไปพูดคุยกันได้เลย คำว่าเรือคือคำเรียกที่เป็นภาษาไทยนะ มาจากคำว่า ship ซึ่งหมายถึงการจับคู่ศิลปินมาจินตนาการว่ามีความสัมพันธ์พิเศษอะไรบางอย่างต่อกัน ความจริงก็คงจะมาจากคำว่า relationship นั่นเอง หรือความจริงเรียกง่ายๆว่าจิ้นนั่นเอง แต่พอพูดคำว่าจิ้นคำนี้ก็ถูกเอาไปใช้ในความหมายอื่นๆอีก จึงหันมาใช้คำว่า ship แทน อย่างคู่ที่เราชอบก็จะถูกเรียกว่าคู่ ship ส่วนคำว่าด้อมหรือแฟนดอมมาจากคำว่าแฟนคลับบวก kingdom เป็นคำสมาสหรือคำสนธิอะไรเงี้ยหมายถึงกลุ่มแฟนคลับของศิลปินนั้นๆ คล้ายกับอาณาจักร ซึ่งแต่ละด้อมก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป อันที่จริงก็คงจะอยู่ด้อมตัวเอง แต่เวลาเราตามคนที่เราชอบมิวกอล์ฟอะไรเงี้ยแฟนคลับเขาพวกด้อมของเขาก็คิดว่าหมอบอยู่ในด้อมหวานใจอะไรแบบนี้ ความจริงเราก็ชอบหลาย ๆ คู่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อยู่ด้อมไหนด้อมหนึ่งเป็นด้อมของตัวเองอย่างเช่นไบรท์วินคู่นี้ก็ชอบเขาก็มีชื่อด้อมอะไรของเขาแต่แต่เราก็ไม่ได้อยู่ในด้อมนั้น ตอนที่ดูซีรีส์นี้เพราะเราคู่กันออกอากาศอยู่เป็นซีรีส์วายแรก ๆ ที่ดูตอนช่วงโควิดเพราะตอนช่วงโควิดก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมถูกกักตัวอะไรเงี้ยก็ได้ดูซีรีส์วายหายเหงา อันที่จริงตัวเองเนี่ยก็อยู่ในเหมือนเป็นสาววายอยู่แล้วใช่ไหมโตมาก็อยู่ในกลุ่มของเกย์ของอะไรอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆเลยก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งไม่แปลกใช่ไหมเป็นสิ่งที่ชอบ แต่จุดเริ่มต้นคืออย่างที่ว่าตอนโควิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มทำไลฟ์เราก็คุยกันไปมาก็คนแนะนำให้ดูว่าไปลองดูสิสนุกดีพอดูแล้วก็ฟินมากๆเลยหลังจากนั้นก็ดูเรื่องต่อๆไปก็เกือบหมดแล้วล่ะทั่วแทบทุกเรื่องแล้ว คือเรื่องแรกก็คือเพราะเราคู่กัน Bright Win ก็น่ารักอ่ะดูแล้วอินมากได้รับ box set มาก็ได้ได้มาดูซ้ำด้วยค่อนข้างจะใสๆหน่อยนึงใช่ไหมก็ก็น่ารักดีแล้วก็เป็นเรื่องเรื่องแรกก็ทำให้มันก็ฟินไปแล้วใช่ไหมในดีกรีอย่างหนึ่งส่วนเรื่องต่อต่อไปความจริงก็ชอบหลายๆเรื่องอันที่จริงชอบมากๆก็คือนับสิบจะจูบชอบมากเพราะว่าคุณจีน innocent เกินไปอ่ะใช่ไหมก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วขี้งอนแล้วก็ชอบนับสิบเพราะเขาหล่อมากมันฟินอินมากกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยแล้วก็ชอบเรื่องปลาบนฟ้าตอนนี้ก็ได้ชุดได้เสื้อมาแล้วก็เพราะเราคู่กันเราก็มีตุ๊กตาไบรท์วินด้วยแล้วก็มีมีเสื้ออย่างทานไทยก็ชอบอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องด้ายแดงซึ่งเป็นเรื่องเศร้ามากแบบอินแบบเศร้าอ่ะร้องไห้ใช่ไหมเป็นร้องไห้ไปทุก อี พี เลยอะไรเงี้ยเป็นซีรีส์วายที่ไม่ได้เหมือนกับซีรีส์วายอื่นที่ใสๆแล้วก็น่ารักแต่อย่างน้อยเขาก็ happy ending ก็ชอบมันเป็นเป็นเรื่องที่มีเขาเรียกมีเรื่องราวอะ คิดว่าซีรีส์วายได้รับความนิยมก็เพราะว่าเรื่องราวมันก็สนุกน่ารักทำให้รู้สึก feel good นะรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกอินฟินกับความรักของของทั้งคู่เพราะว่าความรักเขาจะลึกซึ้งจะจะฟินกว่ามันรักมากอ่ะแล้วสนุกส่วนมากที่จะสนุกกว่าก็คือดูผู้ชายหล่อๆที่มารักกันเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความรักแบบนั้นแต่เราเราก็ฟินกับความรักของเขาทำให้เรารู้สึกอินมากทุกๆคนก็รู้สึกอินอะไรเงี้ยรวมทั้งงานถ่ายทำ production ต่างๆก็สำคัญมากบทก็สำคัญก็สำคัญทั้งนั้นในซีรีส์ในละครในหนังภาพยนตร์บทก็เป็นสิ่งสำคัญมากซีรีส์ไทยทำเก่งนะซีรีส์ไทยก็ออกมาดีมากๆอันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็กลุ่มแฟนคลับซีรีส์วายเนี่ยไม่ใช่มีแต่คนไทยนะต่างชาตินี่เขายิ่งอินใหญ่เลยกับนักแสดงต่างๆเนี่ยเขาจะมี celebration มี firework มีมีพลุมีอะไรให้ในวันเกิดอะไรอย่างนี้เรียกว่าเป็นความสำเร็จของวงการอุตสาหกรรมซีรีส์ของเมืองไทยเลยอีกประเด็นหนึ่งก็หมอก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะความรักทิพย์อะใช่ไหมเป็นความรักทิพย์แบบที่เราสัมผัสได้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของเขาแต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความจริงเป็น virtual virtual love เพราะฉะนั้นในความเปิดกว้างก็ยอมรับมากขึ้นก็เลยเป็นสิ่งดีงามเพราะว่าความรักก็คือความรักคือทุกคนรักกันได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงนะควรจะมีอยู่ตั้งนานแล้ว ในโลกนี้อันจริงๆแล้วอย่างที่พูดว่าทุกคนก็รักกันได้ความรักก็คือความรักเซ็กส์ก็คือเซ็กส์มันไม่ใช่สิ่งที่จะตายตัวว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้นที่จะสามารถรักกันได้ไม่ว่าจะเพศใดรสนิยมแบบไหนก็รักกันได้ทั้งนั้นถ้ารักกันคบกันแล้วก็มีความจริงใจต่อกันก็คบกันได้อย่างเปิดเผยความรักดีกว่าความเกลียดนะเพราะฉะนั้นถ้าจะนำเสนอเรื่องราวความรักของ LGBTQ ผ่านซีรีส์วายก็จะนำเสนอผ่านละครผ่านสื่อผ่านภาพยนตร์อะไรต่ออะไรก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีมีบทที่ดี มีการดำเนินเรื่องที่ดีมีมีคนแสดงที่ดีแล้วเรื่องราวก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำลายสังคมอะไรแบบนี้ก็สามารถนำเสนอได้เลยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วแล้วเป็นเรื่องที่น่าดู คุณหมอก็มีความคิดบวกมากเลยในทางบวกมากในกับ กลุ่มนี้พวกเขาเป็นพวกคนเก่งใช่ไหมอาจจะเก่งกว่าผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้อีกเป็นคนมีความสามารถถ้าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ไม่ไม่ทำร้ายสังคมไม่ทำร้ายเพื่อนเป็นจริงใจกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็เขาทำประโยชน์กับสังคมสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศและโลกเราได้มันก็โอเคเป็นสิ่งที่ดีทุกคนต้องต้องยอมรับคนที่แตกต่างจากเราได้ไม่ใช่คนที่ต่างจากเราคิดต่างจากเราไม่เหมือนเรา เขาจะไม่ดีความคิดที่ต่างจากเราก็ไม่ใช่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องยอมรับ ซึ่งกันและกันใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้ชอบความคิดของเขาเราอาจจะไม่ชอบอะไรที่เขาเป็นแต่ในในความแตกต่างทั้งหลายเราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันคนที่ยังเหยียดเพศยังยังคิดว่ารังเกียจในเรื่องนี้ที่คิดคิดว่าไม่ดีคนกลุ่มนี้เป็นคนที่ล้าหลังเป็นคนที่ไม่อินเทรนด์คนที่จะถูกทิ้งในสังคมเพราะว่าสังคมในปัจจุบันนี้ไปไกลกว่านั้นแล้ว แต่ขอบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองที่อยากจะเปลี่ยนลูกที่เป็นเพศทางเลือกอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนไม่ได้เขาเป็นธรรมชาติเขาเกิดมาเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวถ้าเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าหมอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างกลุ่ม LGBTQ เลยนะเพราะว่าอย่างที่ว่าหมอก็อยู่ในโลกอย่างนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กๆทุกคนมีเกียรติเท่ากันทุกคนเลยไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเขาขอให้จำไว้เลยว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่การกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับคนรอบตัวไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครก็จริงใจกับเพื่อนๆเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น I love you I love ทุกคนเลยและสำหรับใครที่ชอบคลิปที่ทั้งสนุกและมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage To Be Number One Channel ไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆแล้วเราพบกันใหม่วีล็อกหน้าเลยบาย